ตัวเลขก็ ห้าสามแปดนะครับ ยืนยันตัวเดิมนะครับเด้อยืนยันตัวเดิม เดี๋ยวรอวันที่ยี่สิบเก้าอีกครั้งหนึ่งนะครับจะมีพิธีการพิธีกรรมอะไรอย่างต้องรอติดตามนะครับ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
ผ้ายางไปได้บ่ ยางไปบ่
เซพุ่นเซพุ่น
ได้บ่ฮู้ได้ว่าไก่หรือไก่ พาไปพาไปได้บ่ ไปบ่ได้ดอกมันไกล ยางไปสี่เลยยางไปสี่เลย พาไปพาไป
อุ้ยโตเลย โอเคโอเค เอาเดี๋ยวไฟมันพอ เดี๋ยวครับ บอ บ่ได้ล็อกเมื่อกี้
ขันอยากขึ้นไว้กับผ้าไปผ้าจุ้งแขนไปจุ้งแขนดีไป ขันบ่จุ้งแขนไปกับบ่หูได้ว่าอยู่จุดใด อยู่ทางทิศใต้ใกล้ปานไหน ประมาณจังนี้ ผู้ขาบ่ฮู้ได้ผู้ขาปึกผู้ขาบ่ฮู้เรื่อง ก็ไผ่ อยู่ข้างใดก็ไผ่
สาธุสาธุเด้อขอให้
สามพระธาตุ
แน่แน่นอนแน่บอกบอกให้ต้องโตต้องบอลอยู่บอลเศร้าสาธุสาธุ ให้หลวงพ่อสี่ทาง ให้หลวงพ่อสี่ทาง
ไปต้องไหนพาไป
ให้หลวงพ่อสี่ทางเด้อ ให้หลวงพ่อสี่ทาง อยู่ทางทิศใต้หลวงพ่อสี่ทางเด้อ
ทางไหนใกล้ๆทางนี้ ทางทิศใต้ ใกล้
บนเด้อค่ะ
ใกล้ ทางนี้ตัวทางนี้ ทางนี้เป็นตกแม่ทำไมมันไปทางนี้ แม่ไปทางนี้
ก็ไผ่หันแต่ข้างไหนของก็ไผ่ก็ต้องว่า
เราอยู่ทางนี้ไปตรงพูน
ละเอีย ด
พุ่งน่ะนะ เออ ม่วนไปบ่ ไปนู่นบ่ ไปไหน
หลวงพ่ออยู่ทางไหนแต่ว่าอยู่ทางทิศใต้แต่ผมว่าอยู่จุดไหนหลวงพ่อ
ได้แหละทางนี้ทางนี้ทางนี้
หลวงพ่อบอก
นี่แหละทางนี้เนี่ยห่างไปหน่อยนึงห่างไปหน่อยนึงทางนี้ ดูมือเด้ออยู่ที่ไหนทีนี้อ่ะ เออไปก็สวยจะพาไป
นี่มองต้นไม้ต้นหยังอยู่บ่หลวงพ่อเอ้ยสาธุใจมันหอยหูจุดหูบอน ในหนองนั่นแหละในคลองนั่นแหละอยู่ไหนดอกอยู่ในจุดนั้นแหละ
ใกล้บ่
บ่ใกล้ดอกตรงนี้แหละ เขาเพิ่งบอกกันเด่น ไปกู้กันทีนี่ไปนั่งบน
บ่ใกล้มันเนาะ
อยู่ในคลองนั่นสิ
จูงแขนทีย่างไปหาหลวงพ่อย่างยาก
ฉันโตเขาไปโลด
ไป
ไปจุ้งแขน
ทีนั่นแหละไปเองทีนั่นแหละ อยู่ข้างใดก็ไป
ทางไหนเนาะ
อยู่ข้างใดก็ไปทางเวทีเมื่อทางหัวนอนก็ไป
ไปโต๊ะ
ไปโต๊ะก็ไป
แม่โต๊ะ
บอกแม่ไปเบิ่งดูมันเอาไปสายเงียงไปเบิ่ง
เออบอกได้
เออ
เลยไปไปไปตรงนี้บอก พ่อบอกเลยลูก ใช่นี่แหละ หนูอยู่ตรงนี้แหละ น้องอยู่ตรงนี้แหละค่ะ เชิญเชิญเด้อ โอ้ยสวยจัง ยอดเยี่ยมงานผมก่อนให้พ่อก่อน เขาพาไปเอามัน
หลวงพ่อย่างยากจูงแขนทีไปได้บ่
หลวงพ่อเป็นคนศักดิ์สิทธิ์ให้หลวงพ่อเป็นคนชี้แนะว่าอยู่ตรงไหน
ก็อยู่ตรงที่เองว่า นั่งเห็นแต่วันนั้นนี่แหละที่เก่าแหละเองพูดก่อนแล้วมันถือแล้วที่นั่งอยู่วัดอ่ะ เราก็เห็นตอนนั้นแต่มันอยู่ลึกหน่อย มาแมนเอาคืนนี้วันหลัง หาเวลาใหม่เอาเออ โอ้ยแน่นอน เห็นเลย อยู่ทางไต่ลงหน่อยเด้อ
ที่ได้เห็นบ่
ลองไปหาเบิ่งมา
ไปหาเบิ้งมีมีคนเอาไปสายมาบ่ ไปยางไปบอนกอไผ่อยู่ขาวิโตกอไผ่ยางไปเบิ้ง
ไปครับท่านผู้ชมครับไปเมืองกันเด้อครับผม พวกพายุไกลบ่ละบัด ไกลอยู่บ่ครับ โอ้ บ่ไกลไปเลยครับพี่น้อง
ไกลแล้วทำนั่นเรียนท่านอยู่ เรียนท่านอยู่ แค่เรียนหนีตำรวจอยู่
เอ้า เดี๋ยวแล่นที่ตำรวจหยุดดิ
เล่นเล่นเขาข้อไผ่ไหม
นี่เรียกกอไผ่นี่เห็นแล้วนี่
น้ำระเบียงแต่ก่อนอยู่โคราชโอ้ โอ้นี่นี่บ่บ่ต้องว่ากันเลยเถอะนี่ นี่ โอ้เนี่ยเนี่ยเงินกันเดียว
นะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปเมืองเด้อว่า เพิ่นว่าตะเคียนนะครับอยู่กอไผ่กอไผ่บ่มันก็นี่กอไผ่ติ กอใดพ่อบัดนี้
นี่มันจะเห็นไหมสองต้นนี่แล้วก็เลื่อยไปอีกหน่อยนึง
ต้นต้นต้นแม่จุฬามณีเพิ่นขึ้นอยู่หม่องใดครับแม่
จ้านั่นนี่
ขึ้นขึ้นอยู่ละแวกเดียวกันนี่
เออนั่นละนั่นละนั่นนั่นนั่น ว่าคือโผล่โผล่นี่
โอ้เหียนแม่นพุ่นแล้วครับ
นั่นละอยู่นั่นละ
ไงนี่โตไปหน่อยนี่
มันแม่นมันเป็นสี่
สมัยแต่ก่อนคงก็จะเรียกเอาไม้พาดทำไป
นี่แหละเห็นสะพานคำนี่
สะพานคำ
ไปนี่
นั่นเองนั่นเองเงียงกันนั่นเองเห็นว่านั่นคนเองเงียงไปทางคนเดียวก็ก็บัวกระทับอยู่นั่น
นู่น
นั่นแหละเงียงกันใกล้ๆกันนั่นใกล้ๆกันเออ
เออนั่นแหละมันงาเดียวมันแตกแตกงาออกไป
ต่อมันใหญ่เนาะ
ต่อใหญ่ วันแห่สามดังเด้อความนี่
เนี่ยว่าลงเปล่า
นี่ตัวนี้เขาเห็ดขัวความไม่ดีนี่
หัวคำจะเกาก่อน ต้นต้นมันก็ต้นงามันต้นนึงเอาไปวัด
โยกขึ้นได้บอกเอาไมโครมาคนขึ้น
เขาคุยกันว่าเอาขึ้น
ยกเที่ยงขึ้นยกให้โต้มันง่ายบ่มันบ่มันมันมันเป็นหักอยู่
กันเรียบร้อยแล้ว
สมัยที่มูเฮานะครับตรงนี้นะครับผม แล้วก็ พิธีกรรมข้างหน้าน่าจะเป็นการ ทำพิธีอัญเชิญขึ้นใช่ไหมครับ
เคยวันป่าวันป่างมหอยงมหอยจะหูเรื่อง
ครับ โอ้ยแต่เขาคุยกันมาแต่ลำบันแต่อยู่มันคือทำนี่แต่มาท่านพุทธมันมันโอ้แต่มาท่านพุทธของแต่ครับ
ต้นใหญ่ต้นต้นใหญ่บอกครับพ่อ
ต้นใหญ่ครับ
ต้นใหญ่
ไอ้ แหสองด่างนี่เป็นง่วงพอจุจุนี่
โอ้ย
เอ้า
นี่
ครับนี่เท่านั้นพอท่านมาที่ทื่อนี่ เท่าที่มาพ่วงกับผมนี่
แหสองด่าง
แต่ว่านี่วางนี่มันเป็นสูงเป็นหยังเป็นการมีแผลที่ใต้ สมัยก็คือ
คนโบราณเขาเคยวาดปลาเขาหอยหอยหูเรื่องเลย
พอท่านได้ขุดนะครับ มันจะเป็นเขียวเป็นหยังเป็นหยัง
สมัยแต่ก่อนยังไม่ได้ลอกนะ
ครับมันท่านได้ลอกมันเป็นโอ้ย มันเป็นลุกเป็นเขียวเข้าไปเป็นตลาดนี้ ไม่ว่า มันมีหัวไปมันนี่กันกันน้ำว่าไรกับไปทาง ไปทางน้ำน้ำเช่นหัวนั่น ไป น้ำมันไป แต่น้ำน้อยกับมันทางนี้
ว่านาแหลงมาหาป้าเนาะป้าไรดีเลย
นี่ละไปเมื่อไร
ไปคน
ไปวันไหนครับเขาอื่นทางเสียเนาะ
โอ้ไม่ใช่ห้าสิบเมตรแล้วเนี่ย เนาะ
ห้าร้อยเมตร
เนี่ย
ไม่ใช่
ไม่เอาหรอก
เห็นแล้ว
พี่น้อง
ที่ได้ขึ้นวันนี้ละ
เห็นแล้วไปแล้วก็เดียวกันนั่นแหละ
จ้า
ขอนใหญ่บ่ผู้ใหญ่
ใหญ่ โอ้ เราบอก
ผู้ใดเราลงไปเบิ่ง
เราบอกว่า
โอ้เพิ่นเพิ่นขึ้นมาจากน้ำเห็น
บัด บัดนี้กัน กันแม่นว่ามาถึงดวงวิญญาณเชิญดวงวิญญาณขึ้นมันก็สิลอยขึ้นมานํกันนั่นแหละ
เห็นแล้วครับเห็นแล้วอย่างชัดเจนเลย
นี่
ครับเห็นแล้ว
หมดผู้โยก่อน
เราที่มีอยู่อยู่สองงาเด้อ
มองยาขุนใต้มันบ่มองยาขุนใต้มันบ่ใกล้ๆยาขุนน่ะติ
หัวตรงหัวนาตะเลียบ
เออกันนั่นล่ะมองยาขุน
ก็ไผ่พญาคงทั้ง
เออเออมองยาขุนใกล้ๆมองยาขุน
เออ
ใกล้ๆกันนั่นแหละ
เห็นแล้วงองไงงองไง
เราเมาเราใต้ตกน้ำอยู่หันหมู่เฮา เออหมู่เฮาใส่ใส่เห็นน่ะ
นั่นแหละจะว่าเมียตะเลียบว่าขุนนั่นนะ
เออแล้วกินเหล้าตกน้ำใต้
เอาก็คือหาอยู่ แล้ววันนี้ตะเลียบเราอยู่บ่วันนี้
คือ เออเออหูอยู่หูอยู่ต้นนั้นหูอยู่ต้นนั้น โอ้เฮาว่าแต่ขุนไหนเฮาละคือหาอยู่
เราถอดองศาแล้ว
เมียตะเลียบนี่ตีกันน่ะ
อืม
บ่
บ่เห็นไม่เจอเลย เป็นอย่างผมอยู่ในกระเป๋า ไม่เห็นเลย
เอา
ในกระเป๋าผม อืม
ให้เราหายไกลโตคือมาเอาให้ ให้วิญญาณของผัวกับลูกคนนี้มาดึงเชิญดวงวิญญาณเอาพาเพิ่นมาเอาพามาดึงเอาพามาเอิ้นดวงวิญญาณของเมียเพิ่นนี่ขึ้นไป
ว่าปฏิมาอื่น
จากนั้นเราก็เฮาก็ทำพิธีก็เอา
ไปเกิดไปขาดเถอะ
บอกเก่าแล้วก็เอา เออเอาขึ้นไปแล้วก็วันที่ยี่สิบเก้าก็จัง เฮาก็จังค่อยไป
มันเป็นตะขอมันเป็นตะขอให้ให้น้องเจ้า
อืมของเต็มของไหวธรรมดาละเขา
มันเป็นตะขอ
จังว่าถามหลวงพ่อแล้วว่ายันยันเวลาเชิญเพิ่นขึ้นจากน้ำนี่เพิ่นแต่งไม่หยังบ่ยันแต่งไม่หยัง
ก็คือคนเรา
เออ เออแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
เออเขาก็คือก็บอกคนก็แล้ว
โอ้ยง่ายง่ายง่ายบ่ยากอะนะ
ตัวไหนล่ะครับ
เพิ่นบ่ได้บอกเลยเพิ่นบ่ได้บอกเลขเพิ่นเอาให้แต่เอาน้องเพิ่นขึ้นมาซื่อๆเด็กโตเก่าที่เพิ่นบอก
ที่มาส่งมันได้ตัวไหนนะครับ ห้าสามแปด ห้าสามแปด สองตัวได้ครับได้ปะ
บ่เพิ่นให้ตัวเดียว
ตัวไหนตัวเดียวมั้ง อืม นะครับให้ห้าสามแปดเหมือนเดิมเด้อนะครับ
ผู้ได้ใส่เกลือเข้าไปไหม
ห้าสามแปดนะครับ
เอา
ให้ห้าสามแปด
เงินเด้อไปคนหลายๆเรียกว่าโควิด
นะครับ ให้ตัวเดิมนะครับตัวเดิมนะครับตัวเดิมเด้อนะครับห้าสามแปด คอมเมนต์เลยนะครับ
ให้แล้วให้แล้วบัดนั้นน้องกันยังว่าวันที่ยี่สิบเก้าเพิ่นสิให้
น้องตู้สิให้
วันที่ยี่สิบเก้าวันที่ยี่สิบเก้ารออีกนะครับผมวันที่ยี่สิบเก้าจะให้สองตัวเนาะ
ให้คอยเนี่ยโถ
ครับ
ให้คอยเนี่ยโถ ที่เอาไปเจ้าไร
ให้สามตัวก่อนนะครับห้าสามแปดส่วน สองตัวนะครับ ก็จะเอาขึ้นมาเลยนะครับ
โอ้ ให้เพิ่นปรึกษากันก่อน
นะครับตัวเลขตัวเดิมเด้อครับ เอฟ ซี ทุกท่าน นะครับผมตัวเลขนะครับแม่ร่างของเราตัวเดิมให้ห้าสามแปดตัวเดิม ส่วนสองตัวนะครับส่วนสองตัวจะให้ วันที่จะนะครับนำชาย ของ ตะเคียนจุฬามณีขึ้นมานะครับผม ตอนนี้ก็ได้ห้าห้าสาม
ห้าสามแปดนะครับ
ห้าสามแปดเหมือนเดิมนะครับ
นะครับห้าสามแปดเด้อนะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับตัวเลขได้ห้าสามแปดเหมือนเดิมนะครับตอนเช้านะครับ
รอ ทำพิธีนะครับ ศาลตะเคียนนะครับ
นะครับท่านผู้ชมนะครับผมตอนนี้แนวทางตัวเลขก็
ขึ้นมานะครับ สามตัวสองตัว
ห้าสามแปดนะครับ ยืนยันตัวเดิมนะครับเด้อยืนยันตัวเดิม
นะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับทางไลฟ์สดนะครับนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางเพจ
เดี๋ยวรอวันที่ยี่สิบเก้าอีกครั้งหนึ่งนะครับจะมีพิธีการพิธีกรรมอะไรอย่างต้องรอติดตามนะครับ
วันที่ยี่สิบเก้านะครับผมเรารอคอยนะครับผมวันที่ยี่สิบเก้า ตัวนะครับจะปล่อยสองตัวส่วนสามตัวให้มาแล้วนะครับห้าสามแปดนะครับห้าสามแปด ฮะ เอาเต็มที่เลยห้าสามแปดเลย โอ้ อืม ให้สามตัวว่าให้สามตัว ให้ห้าสามให้ห้าสามแปดแค่นี้เลย บอกว่าเอาเต็มที่
เห็นอยู่
นะครับผม
พี่น้อย ขี่รถมาเบิ่งคำนี่
เอาไป
เป็นคนทวงบอกพี่เลี้ยงเองว่า
พิจารณาดูนะครับผมสำหรับตัวเลขแนวทาง
พี่เลี้ยงโผล่ขึ้นมาดำๆน้อยหนึงอะแม่นต้นตะเคียนบ่พี่พี่เลี้ยงบ่ได้มันมาเว้าหา
ในคืนนี้นะครับผม ห้าสามแปดนะครับยืนยันตัวเดิม
พอขึ้นซ้ำนี่
นะครับ ส่วน
ซ้ำนี่ดำๆคือคืออยู่เลย
สองตัวนะครับรอในวันที่ยี่สิบเก้านะครับ
ข่อยเป็นคนเว้าว่าขี่รถมาเบิ่งคำพี่เลี้ยงมันนะมึงจะเว้าหาอะไรมันหลายต่อมันว่า
รอวันที่ยี่สิบเก้า เดี๋ยว เดี๋ยววิธีการนะครับ
เออใหญ่อยู่แต่ว่าเห็นขึ้นน้อยๆสีดำนั่นประมาณซ้ำนี่แหละ
วันนะครับที่จะอัญเชิญขึ้นนะครับวันไหนนะครับผมเดี๋ยวเรา
ข่อยท่วงอยู่บางแรงก็ครับ
แจ้งให้กับ เอฟ ซีท่านได้รับทราบอีกครั้งหนึ่ง
ขี่ขับมอไซค์ผ่านไปแล้ว
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ